สวัสดีค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok กันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ อยากดันยอดเพจดันยอดร้านหรืออยากให้คอนเทนต์ของตัวเองปังขึ้นไวขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณมีตัวช่วยแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยากแนะนำเป็นเว็บไซต์ KM Social นะคะ เป็นเว็บปั๊มยอดครบวงจรที่เดียวจบ ไม่ว่าคุณจะอยากเพิ่มยอดผู้ติดตามยอดไลค์วิวแชร์คอมเมนต์รีวิวก็มีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube Twitter TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่นี่มีหมดค่ะ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ Google กันเลยนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปที่ KM Social กันเลย แล้วเราก็จะเข้าไปที่อันแรกกันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีสมาชิกแล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็สามารถไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกข้อมูลพื้นฐานแล้วก็ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาทีนะคะ ก็กรอกชื่อผู้ใช้นะคะ อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่วุ่นวายก็สามารถล็อกอินด้วย Google กันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเนื่องจากเรานะคะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลย แล้วเมื่อสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเติมเงินเข้าระบบได้เลยนะคะ ขั้นต่ำไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตจะเข้าอัตโนมัติเลยนะคะ และขั้นตอนการเติมเงินของเรานะคะ ก็อาจจะมีให้เลือกตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะไปตรงบริการเติมเงินกันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินของเรานะคะ ก็จะมีให้เลือก 4 ช่องทางเลย ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นอังเปา Wallet นะคะ ช่องทางที่ 3 จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่ 4 ก็จะเป็น Cryptocurrency เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำจากตรงนี้กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการแล้วกดที่เติมเงินกันได้เลยค่ะ และหลังจากที่เติมเงินแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกบริการที่ต้องการจะปั๊มยอดอะไรก็ได้นะคะ ในแพลตฟอร์มมีให้เลือกครบเลยนะคะ ก็จะมี Facebook นะคะ มี IG มี YouTube มี TikTok มี Twitter แล้วก็มีแพลตฟอร์มบริการอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok กันนะคะ เราก็จะคลิกตรง TikTok กันเลยเนาะ ถัดมาในส่วนของหมวดหมู่นะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะ ถัดมาในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกตามนี้กันเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า TikTok กันนะคะ แล้วเราก็จะมาคัดลอกลิงก์กันตรงนี้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวน 100 นะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเราก็จะอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 26 นาที แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 13 บาทกันด้วย เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะ และเมื่อเราก็สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคำสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีประวัติคำสั่งซื้อให้ดูชัดเจนเลย เพื่อนๆก็สามารถไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรา ก็คือระบบกำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเอง ต่อมาเราจะไปในหมวดของซีรีส์หนังจีนกันนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับใครที่ใช้บริการครบ 500 บาทขึ้นไปนะคะ คุณก็จะปลดล็อกซีรีส์จีนดูได้ทุกเรื่องฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม แค่ใช้บริการตามเงื่อนไขรับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลยนะคะ เอาใจใส่ดูซีรีส์กันไปเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรา เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ 100 บาทกันอีกด้วย ถ้าใครอยากสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งทางนะคะ ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้ KM Social และทุกออเดอร์ของเพื่อนนะคะ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งแชร์ยิ่งได้คนใช้เยอะคุณก็ยิ่งมีรายได้เพิ่มไปด้วยกัน และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังพบเจอกับปัญหานะคะ ก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอให้กับแอดมินได้เลย โดยเราจะเข้าไปต้องติดต่อแอดมินกันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแจ้งปัญหาให้กับแอดมินของเรากันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ส่งตัวกันได้เลยค่ะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสแกน QR code ที่ตรงนี้กันได้เลย เสร็จแล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินของเราทราบกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะกลับมาที่หน้า TikTok กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีผู้ติดตามอยู่ 33 ผู้ติดตามนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่ายอดผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้งคือตอนที่ยอดผู้ติดตามของเราขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ KM Social กันได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะหากเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ